ดกรีดเสียง สำเนียงสนั่น คนขยันยืนคึง ตะลึงลอง ให้วิววาบสาบสวง
ท่านเนี่ยได้จากเราไปแล้วถึง200 ปี
ค่ะ
นะฮะแล้วเราก็ขอ นะฮะรางวัลให้ท่านนะครับโดยแผ่นประกาศอันนี้นะครับได้มาจากยูเนสโกจริงๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วนำมาประดิษฐานไว้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ค่ะ
ในประเทศไทยไม่มีนะครับมีที่เดียว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าสุนทรภู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น The Great Spot of the World เลย นะฮะพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะครับที่เป็นรูปปั้นของท่านเนี่ยที่เป็นเชคสเปียร์เนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าที่พิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซ ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ารูปสุนทรภู่ที่อังกฤษเนี่ยลักษณะที่ปั้นเนี่ยอาจจะเป็นที่ไม่ได้เป็นอ่าง
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบชุดสตรี แต่หน้าตาเนี่ยก็แล้วแต่จินตนาการนะครับที่จะเขียนไป
จินตนาการของอาจารย์ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้นะครับ
ค่ะ
โซนนี้นะครับเป็นโซนที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะ ของผู้เข้าชมเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะเราจะเห็นผลงานของสุนทรภู่ที่ท่านเขียนไว้
ค่ะ
เมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
มีอันเดียวแผ่นเดียว นะฮะในโลก
ค่ะในโลกเลยค่ะ
นะฮะไม่มีที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
มีที่วัดนี้แห่งเดียว ทำไมถึงมามีที่วัดแห่งนี้ เพราะว่าท่านอยู่ที่นี่
ท่านมาบวชที่นี่
เราถึงมีหลักฐาน
ค่ะ
นะฮะตลอดระยะเวลา10 กว่าปีที่ท่านบวชเนี่ย
ค่ะ
นะฮะท่านเดินทางโดยทางเรือมาโดยตลอด ท่านก็โลกเลเร่ร่อนคือท่านไม่ได้เขียนเรื่องพระอภัยมณีเลย แต่เมื่อท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ท่านมาเขียนเรื่องพระอภัยมณี โดยเขียนเพื่อถวายองค์หญิงอย่างที่อาจารย์ได้บอกเป็นลักษณะสมุดไทยดำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมีหลักฐาน
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่วัดนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่โชคดีเหลือเกิน
ค่ะ
ที่คนไทยได้เห็นผลงานอันนี้อย่างน่าอัศจรรย์
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าสุนทรภู่เนี่ยเก็บนะฮะ สมุดไทยดำเนี่ย เอาไว้ที่ไหน
ใช่ค่ะ
จนเมื่อ30 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องอัศจรรย์อาจารย์ก็ไม่ทราบ
ค่ะ
นะฮะอยู่ดีๆนะครับขณะที่เขากำลังบูรณะกุฏิแม่ชี ที่บริเวณวิหารแม่สุนี ปรากฏว่าสมุดไทยดำเนี่ยได้ตกลงมาจากขื่อ ซึ่งขื่อข้างบนเนี่ยนะครับมันจะเป็นไม้สัก
ค่ะ
แต่ช่วงล่างเนี่ยมันจะเป็นมีแต่กรวด
ค่ะ
ก็คือหนังสือเป็นสมุดไทยดำทั้งหมดเนี่ยจะโดนทำลายหมด
ค่ะ
จะเหลือเพียงเล่มนี้เล่มเดียว
ค่ะ
เราเลยได้ให้ทางกรมศิลปากรเนี่ยนะฮะได้ทำการบูรณะขึ้นมา อันนี้คือตัว original
ค่ะ
นะฮะ จากนั้นเราก็ได้บูรณะขึ้นมา เป็นลักษณะนี้ แต่ตัวเล่มนะครับเป็นตัวเดิม
ค่ะ
นะครับเราได้นำมาจัดแสดงอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวที่สุนทรภู่เขียนอันนี้นะเขาเรียกว่าตอนนางสุวรรณมาลีจะฆ่าตัวตาย นะครับภาษาที่เขียนเนี่ยเป็นภาษาไทย
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์
ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นได้ว่านะครับอาจจะมีอักขระนะฮะอาจจะมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีอะไรประมาณนี้นะครับ
ยังคงเดิมอยู่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะการเขียนเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์เนี่ยสามารถถ่ายไปแล้วให้นักเรียนได้มีความรู้อย่างคำว่าผู้หญิง
ค่ะ
นะฮะก็จะไม่มีหอหีบนะฮะอย่างคำว่าพระอภัยเนี่ย
ค่ะค่ะยังเป็น
ก็จะเป็นสระไอ
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่เป็น
เป็นเหมือนปัจจุบันใช้ว่าเหมือนปัจจุบัน
มหาอากาศนะครับ แต่ว่า เราจะเห็นได้ว่าสุนทรภู่เนี่ยเป็นคนที่มีลายมือสวยมากนะฮะเพราะว่าท่านเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอันที่สามนะฮะ อันที่สามเขาเรียกว่าเป็นไทม์ไลน์
ค่ะ
นะฮะก็คือว่าหลังจากที่โยมเนี่ยนะครับได้ฟังชีวประวัติด้านนอกเนี่ยนะครับเราก็ได้มานะฮะเขาเรียกว่าแกะรอยอาลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง โดยการแยก ให้เห็นอย่างชัดเจน
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับชีวประวัติของท่าน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าสุนทรภู่เนี่ยนะครับ จะเป็นกวีสี่แผ่นดินคือเกิดทั้งหมด4รัชกาล โดยเราจะแยกนะฮะ ในแต่ละรัชกาลเลยนะฮะ ว่าในแต่ละรัชกาลเนี่ยท่านทำอะไร
ค่ะ
มีผลงานอะไรบ้าง นะฮะแล้วมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องทั้งในสยามประเทศ
ค่ะ
และนอกสยามประเทศ
ค่ะ
เอาง่ายๆนี่คือรัชกาลที่1นะครับเราก็จะแบ่งเป็นทั้งชีวิตและผลงานนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านบนเนี่ยนะครับก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ในครั้งสมัยรัชกาลที่ 1แล้วสุนทรภู่เนี่ยได้เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย
ค่ะ
มาเขียนเป็นวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณี
ค่ะ
นะฮะส่วนอันที่สองก็คือผลงาน ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่1ซึ่งสุนทรภู่เขียนเอาไว้นะฮะส่วนอันที่สามก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในลักษณะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ค่ะ
นะฮะเราก็จะได้มีความรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
โดยสุนทรภู่เนี่ยได้พยายามขยายนะฮะหรือทำการเขียนขึ้นมาเนี่ยโดย สมมุติ เหตุการณ์และตัวละครต่างๆเนี่ย นะฮะให้มันเป็นวรรณกรรม ถูกไหมเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าสุนทรภู่เนี่ย เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน
อ่าใช่ค่ะค่ะ
นะฮะเมื่อปี
ร้อย
ก็100 ปีมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะจะ
คราวนี้ผลงานในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีผลงานชิ้นเดียว
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือนิราศเมืองแกง
ค่ะ
นิราศเมืองแกงเป็นผลงานชิ้นแรกเลยนะครับที่สุนทรภู่เนี่ยได้เขียนเป็นลักษณะกลสุภาพ
ค่ะ ค่ะ
คือสมัยก่อนจะไม่มีกลแปลกหรือกลสุภาพ
ค่ะ
สุนทรภู่เนี่ยนะฮะ ไม่เคยอยู่กับพ่อเลย ท่านจากพ่อมานะตั้งแต่อายุ3 ปี แล้วไปอยู่วัด
ค่ะ
ที่วัดชีปะขาวอย่างที่โยมได้ฟังประวัติ
ที่ จังหวัดระยอง
หรือวัดศรีไม่ใช่ฮะ อยู่ในบางกอกน้อยนะหรือวัดศรีสุดาราม โยมรู้จักวัดศรีสุดารามไหมครับ อยู่บางกอกน้อยเนี่ยฮะ
ยังไม่เคยไปเยี่ยมชมเลยค่ะเดี๋ยวโอกาสจะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราเรียกว่าวัดชีปะขาว
ค่ะ
สุนทรภู่เนี่ยนะเป็นคนกรุงเทพเป็นคนบางกอกน้อยมาโดยตลอดเลย
ค่ะ
หลังจากที่พ่อหนีไปบวชเนี่ยแม่ไปแต่งงานใหม่เนี่ยสุนทรภู่ก็เลยไปอยู่กับพระ
ค่ะ
ที่วัดชีปะขาวเพื่อไปเรียนรู้ไปเรียนศึกษาวิชา
ค่ะ
เกี่ยวกับ ทั่วไปอะที่เด็กผู้ชายไปเรียนแต่ท่านกลับไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องบทเรื่องกลอนตั้งแต่เล็กๆเลย เห็นอะไรก็จะเขียนเป็นกลอนไปหมดเลย
ค่ะ
นะฮะซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกว่าดอกสร้อยสักวา
ค่ะ
อย่างท่านเห็น หมูเนี่ยท่านก็อ้าวสุกร
ค่ะ
ท่านเห็นปลาท่านก็เรียกว่ามัจฉา ซึ่งมันเป็นอัจฉริยะของเด็กคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าพ่อเนี่ยไปบวช ที่เมืองแกลงจังหวัดระยองเนี่ยตั้งแต่เล็กๆเนื่องจากว่าบ้านเกิดของพ่อสุนทรภู่เนี่ยอยู่ที่เมืองแกลงจังหวัดระยอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสุนทรภู่อายุ20 ปีนะฮะ29ถึง50ท่านก็เลยตัดสินใจ เดินทางไปเยี่ยมพ่อ
ค่ะ
นะฮะที่เมืองแกลงจังหวัดระยองซึ่งพ่อตอนนั้นก็บวชเป็นพระอยู่
ค่ะ
เมื่อไปเยี่ยมพ่อแล้วก็ปรากฏว่า สุนทรภู่เนี่ยดีใจมากเลยนะฮะที่เจอพ่อ
ค่ะ
ก็คิดว่าท่านจะบวช ตามพ่อจะดีกว่า นะฮะ
อืม
ปรากฏว่าคนเราเนี่ยนะครับดวงมันจะไม่ได้บวชก็คือไม่ได้บวช ท่านกลับไปเป็นโรคไข้ป่า นะฮะนั่นก็คือไข้มาลาเรีย เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะโยม
ค่ะ
ต้องทำการรักษา นะหลายเดือนเหลือเกิน
ค่ะ
นะในขณะที่ท่านหายป่วย
ค่ะ
ท่านก็เลยเขียนเรื่องราว ที่เกิดขึ้น ที่ท่านเดินทางไปเยี่ยม